สวัสดีครับ วันนี้เรามีพัสดุมาถึงแล้วนะครับ จากที่เราไปประมูลโทรศัพท์มือถือในเพจ สินค้าสมาร์ทโฟนประมูล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเนี่ยบริษัทรักที่สุดจำกัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมือถือที่เราประมูลไว้นะครับ ว่าที่เราเล่นเกมข้างในมันจะเป็นรุ่นอะไรนะครับ มือถือเครื่องนี้มันอยู่พันสองกว่าบาทนะครับ โอ้โห ดูดิครับ มันเป็นรุ่นอันนี้ครับ อะไรไม่รู้สักอย่างเนี่ย เนี่ยจะเป็นรุ่นเนี้ย เอ็กซ์ ห้าสิบ อะครับ
A few moments later.
อื ม สุ่มได้รุ่นนี้มาครับ ให้ดูฮะ รุ่น C ZYQ ครับ รับประกันหนึ่งปี X ห้าสิบ อืม ข้อมูลนะครับเนี่ย จอหกนิ้ว แล้วก็ Android แปด ซี พี ยู หนึ่งจุดห้า แบต สามพัน แล้วก็ สามสิบสอง จิก กล้อง แปด ล้าน กล้องหน้า แปด ล้าน กล้องหลัง สิบสาม รองรับนะครับ จี เอส เอ็ม Data Wi-Fi Bluetooth นี่เลยครับ โอ้โห มันใส่แบบสุ่มมั่วๆมาให้ฮะ กล้อง พันสองห้าสิบ รวมส่งก็พันสามครับ ประมาณนี้แหละครับ ซื้อไปให้คนแก่ที่บ้านใช้ฮะ มันกี่บาทไม่รู้รุ่นเนี้ย ราคาจริงมันกี่บาทมันไม่เขียนที่กล่อง อ๋อ ราคาเนี้ยครับ สามพันห้าเก้าสิบ นะครับ อืม เอ้ยเป็นของจีน เรารีวิวให้ดูครับว่าดีไหมรุ่นนี้สภาพกล่องด้านข้าง แรมสามจิก รอมสามสอง อืม คิวฮอตก็น่าจะโอเคนั้น แกะดูนะครับ มาข้างในมันจะเป็นแบบสีอะไรครับ กล่อง น่าจะเป็นสีสีบูเขียว สีเขียว รับประกันให้หนึ่งปี อืม นะครับเดี๋ยวแกะกล่องให้ดู แกะยากนิดหนึ่ง หน้าจอหกนิ้วเองครับปุ๊บ นะฮะ โอ้เบาดีเว้ย อืม อืมกล้องดูกล้องมา กล้องปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับดู อืม เบาๆฮะ ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ แบตสามพันห้า ก็ให้ใช้ไปก่อนแล้วกัน นะครับ ก็ยังไม่ได้ลอกเลยนะครับ นี่น่าจะปิดเปิดเครื่องแล้วก็นี่เบาเสียง อืม ในส่วนข้างในกล่องนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน มีคู่มือในการใช้งาน มีหูฟัง มีที่ชาร์จเดี๋ยวดูที่ชาร์จเป็นหัวชาร์จแบบไหนครับ ที่ชาร์จก็เป็นแบบ ยู เอส บี ครับ ยู เอส บี Type อะไรเนี่ย อาจจะเป็น ยู เอส บี ไม่ใช่ Type C เป็นพอร์ต ยู เอส บี เฉยๆครับ เรามีหูฟัง มีที่ชาร์จ มีสายชาร์จ แล้วก็มีแบตเตอรี่ <laughs> แบตเตอรี่แยกครับ มันไม่ได้เสียบมาโห นี่ สามพันห้า แบตเตอรี่แยกแบบนี้ มันถอดแบตได้ด้วย โอ้ แล้วก็มีอะไรอีกครับ น่าจะเป็นเคส เออ มีเคสให้ด้วย นี่ มีเคส มีฟิล์มกระจกครับ อืม ก็ประมาณนี้ครับ ราคา สามพันห้าร้อยเก้าสิบ อืม เพราะว่าทำไมมันเบาๆ มันไม่ได้ใส่แบตนะครับ มันงัดแบตใส่ได้นะฮะเนี่ย เปิดฝาหลังได้ ต้องงัด งัดขึ้น อืม อืม กล้อง กล้อง กล้องหน้า หกนิ้ว ก็ถือว่าใช้ได้ฮะ
Okay. Yeah.
ประมาณนี้แหละครับ สำหรับคนที่สนใจก็ลองไปประมูลดูครับ พันสองร้อยห้าสิบบาท ZYQ โทรศัพท์มือถือ จากเว็บประมูล เดี๋ยวขึ้นให้ดูครับ สินค้าประมูล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ จากขอนแก่นน่ะ ประมาณนี้แหละ ได้แค่นี้แหละ ไม่ได้ iPhone อะไรสักอย่าง สวัสดีนะครับวันนี้